ย้อนภาพนางเอกตลอดกาลอดีตดาวเด่นมหาลัย ต้องบอกเลยว่าโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานมากสำหรับนางเอกตลอดกาลนุชนุสบา ปุณณกันต์ปัจจุบันเธออายุ สี่สิบเก้า ปีแล้วแต่ยังคงสวยเป๊ะไม่เปลี่ยนเลย เธอดูแลตัวเองดีมากๆ จนหลายคนแอบอิจฉาไม่น้อย นับวันก็ยิ่งสวยแซ่บขึ้นเรื่อยๆ แม้จะมีลูกแล้วถึงสองคน แต่ก็กลายเป็นคุณแม่สุดแซ่บของวงการบันเทิงไปแล้ว ส่วนงานในวงการบันเทิงของเธอนั้นตอนนี้ก็ยังมีออกมาให้แฟนๆ ได้เห็นกันอยู่ตลอด นุสบาจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์รุ่นโบแดง อา สาม ระดับปริญญาตรีจากคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และระดับปริญญาโทในสาขาการบริหารจัดการทางวัฒนธรรม ภาคภาษาอังกฤษ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้านชีวิตส่วนตัวแต่งงานกับพุทธิพงศ์ปุณณกันต์ มีลูกชายสองคน คนโตชื่อปุณ และคนเล็กชื่อกัน ล่าสุดนุสบาเธอได้โพสต์ภาพของตัวเองลงอินสตาแกรมพร้อมระบุแคปชั่นว่า ใครอะคะ แฮชแท็กเด็กอักษร โดยในภาพจะเห็นว่าเธอนั้นสวมชุดครุย มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์และเธอยังเป็นถึงดาวเด่นของมหาลัยอีกด้วย หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชมมากมาย